กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมโมปะเต็มTikTok ติดตามได้ อย่าลืมไปติดตามกันด้วย ก็คือวันนี้ผมจะมาสอนโหลด Free Fire เล่นในคอมเขาโหลดกันยังไง ยากไหม ตอบเลยว่าไม่ อันดับแรกเข้าที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์ค้นหาว่า MSI App Player จริงๆ ก็เล่นบน BlueStacks ได้นั่นแหละ แต่คือกูขี้เกียจลบโหลดใหม่ไงคนดู ก็เลยต้องเป็น MSI ก็ได้ ลื่นเหมือนกันเสถียรเหมือนกันครับคนดู โอเค หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วก็กด Enter ไปเลยนะครับ แล้วก็กดที่ลิงก์อันแรก หรือถ้าใครขี้เกียจพิมพ์ Google หรืออะไรผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้ว โอเคครับ หลังจากนั้นกดดาวน์โหลดเลยครับผมแล้วก็จะมีไฟล์เด้งขึ้นมาทางขวาบนก็สังเกตดู โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดหน้าจอไปเลยก็ได้กดกากบาทหรือกดซ่อนหน้าจอหรืออะไรปกติได้เลย หลังจากนั้นก็กดเข้าที่โฟลเดอร์นะครับผมแล้วก็หาคำว่าดาวน์โหลด แล้วไฟล์ MSI ที่เราโหลดมาก็จะอยู่อันล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายเข้าไป 2 ทีนะครับ และนี่ก็จะเป็นไฟล์ติดตั้งของ MSI นะครับผมแล้วก็กดคลิกเข้าไป 2 ทีเลยครับ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ครับรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็กดที่ Intel Now เลยครับผมแล้วก็รอจนโหลดเสร็จนะครับถ้ามันขึ้นแจ้งเตือนไวรัสระหว่างโหลดเนี่ยคนดูไม่ต้องห่วงกดกากบาทออกได้เลยครับไม่ต้องไปกดอะไรมากถ้าหลังจากโหลดเสร็จแล้วมันขึ้นจอดำๆขึ้นว่า yes กับ no ให้ตอบ yes นะครับผมเพื่อเป็นการติดตั้งหลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับก็กดโอเคโอเคไปก่อนแล้วครับผมแล้วก็มากดที่ตรงนี้นะครับเพื่อสร้างหน้าต่าง MSI นะครับโอเคพอมันขึ้นแบบนี้ก็รอมันโหลดเลยครับคนดูยาวๆ โอเค หลังจากโหลดเสร็จมันจะมาหน้านี้ใช่ไหมคนดูเราก็ปัดทิ้งไปก่อนเพราะว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่นี่กดเข้าที่ตรงนี้แล้วก็ไปที่ Play Store เลยแล้วก็ล็อกอิน Gmail ให้เรียบร้อยเหมือนล็อกอิน Gmail Google Play Store ปกติอะเพื่อจะโหลดเกมอะหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้พิมพ์เข้าที่ช่องค้นหาเลย Free Fire นี่แล้วก็กดเข้าไป หลังจากนั้นกดที่ดาวน์โหลด Intel แล้วก็รอมันโหลดเสร็จโอเคหลังจากมันโหลดเสร็จก็นี่เข้าที่ตั้งค่าตรงนี้แล้วมาปรับภาษาเป็นภาษาไทยก่อนเข้าที่ตรงนี้แล้วก็เลื่อนหาภาษาที่เป็นภาษาไทยแล้วก็กดเซฟขวาล่างนี่แล้วก็รอมันเปลี่ยนภาษาแป๊บนึงนะคนดู มาแล้วก็มาเริ่มตั้งค่าตามผมได้เลยมาดูที่ประสิทธิภาพช่องแรกผมปรับเป็น4 core เอา4 core ก็พอแนะนำดีสุดแล้วก็ต่อไปก็เป็นแรมก็จะปรับเป็น4 จิกนะครับตรงโหมดประสิทธิภาพนี้ก็ปรับเป็นประสิทธิภาพสูงโอเคแล้วก็มากดบันทึกที่ขวาล่างแล้วมันก็จะ restart รอมันรีแป๊บหนึ่งแล้วเข้าที่ตั้งค่าแบบเดิมอีกรอบขออนุญาตย้อนกลับไปก่อนบันทึกเมื่อกี้นิดนึงอย่าลืมติ๊กช่องแดงอันแรกด้วยแล้วก็ลากช่องแดงนี้ให้เต็มหลอดก็คือมันเปิด frame rate นั่นแหละลืมบอกสักทีโอเคหลังจาก restart ไปแล้วนี่มาดูอันที่2จอแสดงผลอันนี้หน้านี้ไม่ต้องปรับอะไรมากคือปล่อยตามนี้โอเคต่อไปไปที่กราฟิกจาก auto เป็น OpenGL อันบนก็ OpenGL อันนี้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์แล้วก็อย่าลืมติ๊กแดงตรงนี้ด้วยแล้วก็กดบันทึก restart อีกรอบโอเคหลังจากรีเสร็จแล้วมาที่อุปกรณ์ช่องแรกจะเป็นหูฟังช่องที่2จะเป็นไมค์ไมค์กับหูฟังเรารุ่นอะไรก็เอานั้นมาอย่าลืมกดบันทึกโอเคต่อไปไปที่โทรศัพท์เลือกเป็น ASUS ROG 2 นี่อยู่บนสุดเลยแล้วกดบันทึกเหมือนเดิมแล้วก็กดที่กากบาท โอเคหลังจากนั้นกดเข้าเกม ใครล็อกอินอะไรก็เข้าอันนั้นโอเคแล้วก็ตั้งปุ่มกันให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตั้งปุ่มใน MSI กันโอเควิธีตั้งปุ่มใน MSI นี่เข้าที่ลูกศรขวาบนนี่แล้วเข้าที่รูปแป้นคีย์บอร์ดแล้วกดตรงนี้แก้ไข control นี่แล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้แล้วก็ปุ่มในจุดขาวๆเนี่ยเอาจุดขาวๆออกเราจะมีเมาส์เล็กๆนี่เมาส์เล็กๆคือปุ่มกดยิงเนี่ยกดคลิกยิงเราลากมาตรงที่ปุ่มยิงในเกม ส่วนปุ่มอื่นๆที่เหลือก็กดตั้งกันเองโอเคหลังจากผมตั้งเสร็จมันก็จะประมาณนี้ส่วนเรื่องตัวอักษรไม่จำเป็นต้องเหมือนผมก็ได้คือมันสามารถจิ้มแล้วก็เปลี่ยนได้เลยว่าจะเอาตัวอะไรเป็นตัวอะไรอะไรอย่างนี้แล้วก็ย้ำนะครับว่า ปุ่มใน MSI เนี่ยตั้งให้มันตรงกับปุ่มในเกมด้วยเอาไปวางให้มันตรงกันอะเพื่อที่มันจะได้กดปุ่มใน MSI เนี่ยมันเหมือนเป็นการแตะหน้าจออะไรประมาณนี้ครับผมโอเคถ้าตั้งเสร็จแล้วก็กดบันทึกขวาล่างได้เลย โอเคสำหรับใครที่หัดเล่นแล้วกลัวจำปุ่มไม่ได้เพราะว่าไม่เห็นปุ่มอันนี้ขอเป็นภาพยกตัวอย่างนะครับนี่คือเป็นของ BlueStacks กันแหละแต่มันก็เหมือน MSI เนี่ยอะกดเข้าที่คีย์บอร์ดนะครับผมและเห็นหลอดตรงนี้ไหมเลื่อนขึ้นให้สุดนะครับมันก็จะปุ่มก็จะแสดงขึ้นมาแต่ถ้าแบบเล่นเซียนละคือแบบกลัวรกจอก็ปรับลดลงให้เป็นศูนย์เหมือนเดิมก็ได้มันก็จะหายไปก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันเยอะๆเด้อผมไปนะครับจุ๊บๆ